พี่น้องทั้งหลาย เมื่อยึดทรัพย์หัวโจกบริวารก็ต้องเอาด้วยไอ้ตูกูจะเอามึงยึดทรัพย์มึง คนที่สองไอ้เต้นกูจะยึดทรัพย์มึง เมื่อบริวารเสื้อแดงแล้วก็ต้องมาตำรวจคำลนวิทย์ อาดุล เหนือสิ่งใด ไอ้เจ้าฤทธิดวงอยู่ที่นี่เอง พี่น้องทั้งหลายเวลาผมหมดแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ คารวะด้วยจิตครับ
พ่อแม่พี่น้อง ข่าวดี หลวงปู่ตอนนี้ถึงปากเกร็ดแล้ว แต่มันไม่ได้ดีตลอดไป ข่าวล่ามาเร็วท่านจะมาถึงที่นี่อีก2 ชั่วโมง
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงของรายการกันต่อนะคะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่ได้ฟังการปราศัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าประเด็นเมื่อสักครู่ที่อาจารย์วิเคราะห์เรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสารมวลชน ต่อเนื่องยังไงดีคะอาจารย์
พอเขาใช้สื่อสารมวลชนใช่ไหมก็อย่างที่เราพูดตั้งแต่แรกๆทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดไง
ค่ะ ค่ะ
สร้างข่าวเท็จขึ้นมาข่าวหนึ่ง แล้วก็เอาฉบับอื่นเอาข่าวเท็จไปอ้าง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 
ค่ะ
อ้างจนข่าวเท็จอันนั้นกลายเป็นข่าวจริง
อืม
นะ ก็เหมือนกับตอนนี้ที่อเมริกากำลังปวดหัวกับไอ้ข่าวเนี้ย คนไปลงดวงจันทร์ไม่ใช่เรื่องจริง ธง เห็นไหมบนดวงจันทร์ไม่
ลม
มีลมทำไมธงโบกอะไรต่ออะไร
ค่ะ
เนี่ย สร้างไปจนเชื่อว่าเฮ้ยใช่อเมริกาไปลงบนดวงจันทร์ที่สตูดิโอ
ค่ะ
ซึ่งนาซาปวดหัวเป็นอันมากเลยเรื่องเนี้ย
ค่ะอืม
ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยในประเทศไทยก็จะกำลังทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
กำลังสร้างข่าวต่างๆเป็นต้นว่าตอนนี้ทำมากเลย
ค่ะ
วันนี้นะ วันนี้วันที่13นี้นะ
ค่ะ
สุเทพจะไปปิดสนามบิน
อืม
จะไปปิดโรงพยาบาล
ค่ะ
จะไปจะ ที่เสื้อแดงทำทั้งหมดที่ทำจริงมาแล้วนะเมื่อปี53ทำจริงมาแล้วนะเนี่ยคือที่สุเทพจะทำก็
ค่ะ ค่ะ คือมาบอกว่าสุเทพก็จะทำเช่นเดียวกัน
จะทำไม่ใช่ทำจะทำอย่างนี้
<chuckles> ค่ะ
ซึ่ง เจ้าตัว
ค่ะ
มันบอกว่าไอ้ที่มันทำสาบานได้เลย
อืม
มันไม่ได้ทำสักอย่างเลย
ค่ะ
สาบานตอนหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ค่ะ ใช่
ถ้าหากเขาทำนะขอให้เขาฉิบหายขอให้ประชาชนไม่เลือกเขาเป็นผู้ว่าจริงเลยประชาชนไม่เลือก
ค่ะ <chuckles> ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ข่าวนี้ก็มาทำอีกมาทำข่าวนี้อีก เสียดายเขาทำช้าไปหน่อย
ทำไมคะ
ถ้าเขาทำไปเรื่อยๆประชาชนเชื่อนะ
อืม
เริ่มมีคนจะไปซื้อข้าว
ค่ะใช่
ไปซื้อแก๊ส
อา
ต้องมีสัก2 ถัง
อาใช่สะสมเอาไว้ค่ะ
สะสมไปซื้อเทียน้
อาหารแห งอาใช่
ไปซื้อถ่านไฟฉาย
ค่ะ
อาหารแห้งอะไรซื้อเต็มไปหมดเลย
ค่ะเหมือนเตรียมออกรบ
เดี๋ยวเขายึดกรุงเทพ
ค่ะจะไปถอนเงินจะไปเบิกเงินเอาไว้ก่อนทุกอย่าง
นะ ทำทุกอย่างเลย
อืม
ก็ แต่ถ้านี่มันช้าไปนะ
ค่ะ
ถ้ามันทำก่อนล่วงหน้ามากกว่านี้นะ
ค่ะ
ถ้าคนเชื่อก็จะเกิด การอลเวงอลหม่าน
อืม
แล้วระหว่างที่อลหม่านนะแน่นอน เทพเทือกก็จะถูกด่า
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีไปถึงเรื่องนี้ไง ที่ประชาชนยังไม่ลืมนะ
คือ
ไอ้ที่น้ำมันมันขึ้นราคา
ค่ะ
ที่อ้างว่าเทพเทือกเป็นคนปั่น ถ้าทำมาถึงจุดตรงนี้ มวลมหาประชาชนลดลงนะ
ค่ะใช่
เพราะยังจำได้สมัยนั้นเข้าแถวซื้อน้ำมันพืช
อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยมันยังไม่ถึงไง
ค่ะ
ยังไม่ถึง
อืม
พอยังไม่ถึงก็มาเลยนี่มาใหม่ละ
ค่ะ
อย่าไปเห็น คนโฉดชั่วเป็นคนดี
ค่ะ
นะเห็นไหมจำได้ไหม ไอ้ที่กระจงอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเล่นสปก.แล้วนะ
ค่ะค่ะ
หาว่าเป็นที่เสื่อมโทรม แม่ยังจับกระจงได้เลยเพอิญอ้างผิดข้าง
ค่ะ
คนจับกระจงคนนั้นชื่อเนวิน เจ้าเนวินเขาบอกว่า เขาสร้างฉากใครไม่รู้เอากระจงไปปล่อยแล้วให้ผมไปจับ
ค่ะ อื
กระจงนะกระจงอยู่ในกรงมันเชื่องจะตายไม่ต้องไปวิ่งเลย
ม ค่ะ
ผมไปเอามือวางกระจงมันก็ขึ้นมือผมเลยนะ
ค่ะ อืม
คือยัง มันไม่ใช่ไม่ได้เตรียมกัน
ค่ะ
คนละข้าง
<chuckles>
คนละข้าง
ค่ะ
มันก็เนี่ยการใช้สื่อสารมวลชนก็จะมาถึงขีดตรงนี้แล้วทำไมต้องใช้
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการของ ที่เราเรียกว่ารัฐที่ล้มเหลว พอพูดภาษาอังกฤษ failed state เราฟังแล้วมันแปลมาอย่างเงี้ยรัฐที่ล้มเหลว
ค่ะ อืม
รัฐที่ล้มเหลวที่จะทำเมื่อไหร่นะแม้แต่อเมริกาก็ทำจะสร้างความชอบธรรมที่จะใช้ความรุนแรง
ค่ะ
เพื่อปกป้องประชาชน ที่เดือดร้อนจากรัฐที่ล้มเหลว อ้างว่าประชาชนผู้นี้จะก่อการร้ายไปในวันข้างหน้า
ค่ะ
จึงจำต้องปราบปรามอย่างรุนแรง เพื่อให้เกิดการหลาบจำ
อืม
อันนี้ครับได้ยินคล้ายๆใครพูดไหม
ค่ะใครคะอาจารย์
ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ค่ะ
เราต้องใช้แก๊สน้ำตาตั้งแต่ตี 5เพื่อยับยั้งไม่ให้ประชาชนเข้ามายึด
ค่ะ
นะ แต่เขาไม่ได้บอกต่อหวังหลังจากใช้แก๊สแล้วมันไม่กลัว
อืม
มันชำนาญมันไม่กลัว
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ซุปเปอร์แมนกางเกงแดงผมอะ
ค่ะ
ไม่กลัวก็เอากระสุนยางยิงมัน ยิงมันจนมันล้มมาไปโรงพยาบาลอีก2 ชั่วโมงมันมาใหม่
ค่ะ
มาใหม่คราวเนี่ย มันไม่กลัวใช่ไหม
อืม
ก็เลยมีกระสุนจริงๆออกมา
อืม
กระสุนจริงๆออกมาผมเรียนด้วยความ พอดีไม่อยากจะพูดนะเอาหน่อย มวลชนเราที่เสียชีวิต
ค่ะ
ที่มาจากออสเตรเลียผมมองด้วยความ รู้สึกว่าคุณไม่ควรทำเขาแต่เป้าหมายนี้ถูกกำหนดเชื่อผมเถอะ
ทำไมคะ อืม
เพราะอยู่ใน Facebook เขาเนี่ยเขาขนน้ำใส่รถเขาอะ ขับเข้าออกเข้าออกเพื่อเอาน้ำแจ
ค่ะ
กหลายเที่ยวมาก จนเที่ยวสุดท้ายเนี่ย
ค่ะอาจารย์หมอคะ
เขาก็ยิงเอา
ค่ะอาจารย์หมอคะเราไปพักชมการรายงานสดจากบริเวณ TOT นะคะท่านผู้ชมคะถนนแจ้งวัฒนะค่ะ ค่ะตอนนี้สัญญาณภาพยังไม่พร้อมรอสักครู่นะคะตอนนี้เรากำลังติดต่อเพื่อรับชมการรายงานสดจากบริเวณหน้า TOT ถนนแจ้งวัฒนะนะคะถ้าภาพพร้อมสัญญาณพร้อมก็จะส่งเข้ามาในทันทีค่ะผู้สื่อข่าวจากช่อง 13 สยามไทยในขณะนี้ไปประจำอยู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะนะคะทั้งสองฝั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง DSI หรือว่าจะเป็นฝั่ง TOT นะคะท่านผู้ชมท่านใดสะดวกที่ไหนก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมได้ค่ะรวมไปถึงบริเวณอื่นๆนะคะถ้าอยากจะไปพบปะดารานะคะถ้าจะเยอะมากที่สุดก็จะเป็นบริเวณแยกราชประสงค์ค่ะสามารถที่จะไปร่วมได้นะคะหรือว่าจะเป็นลุมพินีนะคะห้าแยกลาดพร้าวค่ะรวมไปถึงกระทรวงต่างๆที่มีการวางแผนว่าจะนำ
ตอนนี้รายงานสดจากแจ้งวัฒนะนะคะศูนย์ราชการอยู่ที่หน้า TOT ค่ะตอนนี้พี่น้องของเรามากันมากมายค่ะ
พี่น้องคะ จำคุณจ๋องลูกหยีได้ไหม เอามาอยู่ข้างเวทีแล้ว ถ้าอยากจะเซ
ทยอยมาอยู่เรื่อยๆ
เดี๋ยวคุณหยองลูกหยีจะขึ้นมานะคะ
แยกกันหลบแดดอยู่มีมวลชนประมาณ 50,000 กว่าคนแล้วค่ะพี่น้องแล้วทางบ้านนะคะดิฉันก็จะเดินให้ทางบ้านได้เห็นบรรยากาศว่าตอนนี้มวลชน
แล้วก็ ว่าคุณเอกลักษณ์หลานลุงพระรามสุเทพอยู่ตรงไหนเนาะคุณเอกลักษณ์ คุณเอกลักษณ์มาด้วยนะคะ
ยาวไปถึงนะ
คุณเอกลักษณ์คนไหนคะ
สะพานข้ามแยกตรงนี้แล้วก็ทั้งสะพานลอยนะคะ
อ้าวมาแล้ว
มีมวลชนเดินอยู่มากมาย
เดี๋ยวจะไปบอกพี่น้อง
แล้วก็จะมีมวลชนที่หลบอยู่แดดข้างๆถนนทั้งสองฝั่งและ TOA นะคะ
ข้าวไม่พอ เดี๋ยว คุณเอกลักษณ์จะพาไปรับข้าวสวัสดีค่ะ
ขอบอกนะคะว่า
ไอ้หวังทำไมมันขาว
ตอนนี้กำลังทยอยมาอีกหลายๆจังหวัดซึ่งจะมาสมทบณที่แจ้งวัฒนะนะคะ
ครับก็ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
และต่อไปถัดจากไป
ครับ
ก็จะทยอยแจ้งสถานการณ์ณปัจจุบันอัปเดตให้ตลอดเวลาให้
พระเอกมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ
ขอเวลาท่านรองนิดหนึ่งพระเอก
ทางท่านผู้ชม ได้เห็นบรรยากาศในแจ้งวัฒนะนี่นะคะตอนนี้มวลชนกำลังทยอยมากันมากมายค่ะ
คือ บังเอิญนะครับรถเครื่องเสียง
แล้วเดี๋ยวจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศค่ะ
คือไม่ได้ประสานงานกันมาก่อน พอจะไปไล่กกต.ปรากฏว่ามีแต่รถ ประกาศหาโซเฟอร์หายให้หน่อย โชเฟอร์ขับรถนะครับเครื่องเสียงที่จอดอยู่บนสะพานลอย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ กรุณากลับไปที่รถด่วน เพื่อจะนำรถไปทำภารกิจ จัดการกับกกน.ส่วนท่านใดจะไปเรื่องกกต.นะครับ ก็
ค่ะแล้วก็จะทำพาท่านผู้ชมนะคะ
กับหลังมัน
มาดูท่าน
นครสวรรค์
สัมภาษณ์ ที่มานะตอนนี้นะคะว่ามีใครมาบ้างสวัสดีค่ะอยากทราบว่ามาจากไหนคะ
ก็เชิญด้านหน้าเลยนะครับ เขาขออาสาประมาณ
ดอนเมืองค่ะ
200 คน
มากันกี่คนคะ
สองคนแม่ลูก
ใครที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงก็เชิญเลยนะครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่4 โมงแล้วค่ะ
ตบให้คนที่จะไปด้วย
แล้วคิดว่าจะอยู่ตลอดยาวจนกว่ารัฐบาลออกไปไหมคะ
แล้วก็ตบให้คนที่เฝ้าเวทีด้วย
อ๋ออีปูมันออกพรุ่งนี้แล้วค่ะ
อย่าลืมนะครับ
เห็นไหมคะทุกคนออกมาพี่น้องที่ออกมาก็อยู่ณบริเวณรอบๆอยู่แถวดอนเมืองนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์คนถัดไปนะคะ
โชเฟอร์อยู่ตรงไหนก็กรุณาไปที่รถด่วนนะครับ เจอหรือยัง ตอนนี้รถเครื่องเสียงยังหาคนขับไม่เจอ
สวัสดีค่ะอยากขอถามนะคะว่าพี่มาจากไหนคะ
หาดใหญ่ค่ะ
โอ้มาจากหาดใหญ่ค่ะแล้วมากันกี่คนคะ
ใครจะไปก็ไปเจอกันที่สะพานลอย
สามคนค่ะ
มากันกี่วันแล้วคะ
นะครับ
3 วันแล้วค่ะ ตั้งแต่วันศุกร์อะ
ไปทำภารกิจ
แล้ว
เพราะว่ากำลังฝากมา
คิดว่า จะมาไล่รัฐบาล
ไปชักดาวกกตให้หน่อย
อยู่นานแค่ไหนคะ
เป็นหน้าที่ของพี่น้องที่อยู่แจ้งวัฒนะ
จนฝ่าจะชนะ
เห็นไหมคะหาดใหญ่ยังมาจังหวัดหาดใหญ่
โดยเฉพาะหน้า TOT
นายกเขาบอกว่าจังหวัดหาดใหญ่ค่ะ
กำนันสุเทพบอกว่าขอให้จัดการ
<laughs> ก็อยากให้เป็นจังหวัดหาดใหญ่ก็ต้อง
กกต 5ตัวให้ด้วย
ให้นายกไล่นายกไปก็บอกให้เป็นนาย
มันจะเลือกอะไรกันนักหนาสสน่ะ
นะคะแล้วพี่มาด้วยกันใช่ไหมคะ
เลือกไปก็ต้องให้ครบ 95% ก็เจอแล้วนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ไปตอนนี้เลยขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่มาจากไหนคะ
จากอำเภอตากฟ้าครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
มากี่วันแล้วคะ
เพิ่งมาเช้านี้ฮะ
แล้วคิดว่าจะมาสักกี่วันคะ
ก็จะมากันตลอดไปแล้วฮะ
จนกว่ารัฐบาลออกป่ะคะ
แน่นอนครับ จนกว่ารัฐบาลจะออกไปฮะ
แล้วจะเชิญชวนพี่น้องออกมาช่วยกันยังไงคะ
ก็คือว่าให้ช่วยกันขับไล่ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ออกไปจาก ประเทศไทยให้ได้ครับ
ค่ะแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
ชัดดาว
ชัดดาวครับ
โอเคค่ะนี่มาจากตากฟ้านะคะจะมาชัดดาวกรุงเทพค่ะแล้วจะรายงานสดตลอดนะคะตอนนี้ก็เข้าไปที่ทางห้องส่งก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับแต่ขออย่าให้ร้อนใจ
ใจเหมือนครั้งนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องสู้ใช่ไหมครับพี่น้อง ต้องสู้ต้องสู้ครับก็ขอประกาศนะครับขอประกาศให้
กลับเข้ามาสู่รายการกันต่อนะคะท่านผู้ชมจะได้รับชมการรายงานสดนะคะจากบริเวณต่างๆแบบนี้เป็นระยะระยะนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านคะแล้วก็สิ่งใดที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะส่ง SMS เข้ามาได้ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 011 ค่ะค่ะเมื่อสักครู่อาจารย์หมอยังค้างในประเด็นเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อโดยสื่อมวลชนค่ะ
พอเขาโฆษณาถึงขีดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จนเขามีมวลชนที่เชื่อเขาจำนวนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็ออกกฎหมายแหละทีเนี้ย
ค่ะ
ออกกฎหมายคือจะต้องไม่ต้องใช้สื่อสารมวลชนละ
อืม
ออกกฎหมายให้ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล ก็เบาๆนะ ผู้ ขัดขวางการจราจร นะ เราก็ไปถึงพวกก่อความ ไม่สงบ
ค่ะ
แล้วมาถึงเป็นกบฏต่อบ้าน
อืม
เพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อให้รัฐบาลสามารถ เป็นฆาตกรเสียเองโดยถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้ประเทศไทยที่เราเรียกว่าเป็น failed state จริงๆรัฐแห่งความล้มเหลวจริงๆก็คือตรงนี้ครับ ตำรวจเริ่ม เป็น ผู้พิพากษาเองเลย
ค่ะ
ประหารชีวิตประชาชนได้เอง
อืม
โดยไม่ต้องขึ้นอะไรหมด แล้วก็ประชาชนก็เริ่มมหัศจรรย์ใจว่า มีผู้สนับสนุนตำรวจสามารถฆ่าประชาชนอีกฝั่งหนึ่งได้โดยไม่ถูกจับ
ค่ะ
ไอ้วิธีอย่างเนี้ย ประเทศไหนๆเหมือนกันในโลกทั้งหมด ประชาชนผู้ถูกกดขี่เขาก็ไปหาอาวุธมา
อืม
มันก็จะเกิดอะไรนะกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
ค่ะ
ก็จะเอามายิงกับตำรวจแล้วก็จะไปยิงกับทหาร
ค่ะ
รัฐบาลก็จะเรียกคนพวกนี้ว่าผู้ก่อการร้าย
อืม
หลายๆประเทศผู้ก่อการร้าย ตอนจบกลายเป็นผู้นำการ
ค่ะ
เป็นหลายๆอัน
อืมค่ะ
ประเทศไทยเผอิญประเทศไทยเป็นเมืองพระนะ ไอ้พวกที่อย่างนี้ไม่เคยชนะสักทีนะ
ค่ะ
หนีเข้าป่ากลับมาก็เป็นผู้พัฒนาชาติไทย
ค่ะ
วันนี้ เขากำลังทำอะไรอย่างนี้อีก แต่ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มวลชนที่อาจจะต้องกลายเป็นผู้ก่อการร้ายในวันข้างหน้ามันมี
ค่ะ
8-9 ล้าน
อืม
มันเยอะมาก
ใช่
เยอะมากขนาดไม่ต้องชูอาวุธชูกำปั้นรัฐบาลอาจจะต้องนั่งเครื่องบินไปอย่างที่ท่านชัยวัฒน์ว่าแหละ
ค่ะ
เฮ้ยยังไม่ลบเลยเอาเครื่องบินเตรียมหนีแล้วอะ
<chuckles> 7